สวัสดีครับสวัสดีครับเร็วถุงทองสวัสดีครับสวัสดีครับเร็วสวัสดีครับ สวัสดีครับแม่ FC และแฟนคลับที่รักทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ ก็มาถึงบ้านแม่มะนาวแล้วนะครับ ผม ก็จะพาชายไปหามะนาวไปเดินก่อนเลย รู้ยักษ์ไปเดินก่อนเลยเฮ้อ ไปเดินไปเลย เดินไปเลยไปหาแม่มะนาวแล้วนะครับ ผม มาพาเดินไปแล้ว แรงมากเลยมันโอ้แม่มะนาวอยู่ไกลๆเอาไว้ไว้จอยจอยจะไว้จอย ไปเข้าห้องน้ำมันไม่ออก ไป หามะนาวกัน ไป ไปเลยไปไปเดินไป ไปแล้วไป ดูอาการ ถึงแม่มะนาวแล้วจะเป็นยังไงนะ ไม่ได้เจอกันนานแล้ว ไม่ได้เจอกันนานเลยกับมะนาว ช่วงนี้แถวหมู่บ้านเราก็เริ่มจะ ลงมือหว่านข้าวกันแล้วนะครับ ผมนี่ข้าวเริ่มจะ หว่านเริ่มไถแล้วนะครับ เริ่มหว่านเริ่มไถกันแล้ว เช้าสดใส ตะวันกำลังขึ้น นิดเดียว1 โมงกว่าๆไม่ถึงโมงนะประมาณนี้1 โมงหน่อยๆพามหานาว บ้านแม่มะนาวนู้นเห็นไกลๆนะครับ ผมบ้านแม่มะนาวอยู่ทุ่งนาเลย บ้านแม่มะนาวอยู่ทุ่งนาเลย ไป มาแวะเวียนหาแม่มะนาวก่อน คิดถึงกันนานแล้วไม่ได้เจอกันนะ ไปหอดใกล้ๆปล่อยไปเลยเด้อ ให้เขาเน่เห็นกันก่อน นี่บ้านแม่มะนาวร่มเย็นมากเลยนะครับ อยู่ทุ่งนาด้วย นี่บริเวณ ทุ่งนา แม่มะนาวกับพี่ทองคำเขาอยู่ที่นี่นะครับผม ไป ปล่อยไปเลยคุณป๊อก ไปเดินก่อนเลย อะไรย่างก่อนเลยล่ะ นี่มันเข้าแล้ว นี่มันเข้าแล้วไป บ้านแม่มะนาวยากก็พอมีกินอยู่นะเนี่ย ไปเลยหามะนาวเลยไป เลยละ เออ เออ
เออป้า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 
ถอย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  เหยียบขึ้นไปทั่วทิศทั่วแดนเลยเนี่ย ดูได้คิดฮอดเขาแห้ง คิดฮอดแขวแห้ง ขึ้นไปเลยไหน ขึ้นไปเลยไหนเอาไป ดูครับ มาถึงแล้วบ้านแม่มะนาวหลังใหญ่เบ้อเลย บ้านแม่มะนาวเรา บรรยากาศก็ดีด้วยนะครับผม แม่มะนาวบรรยากาศก็ดีด้วย นู่นวิ่งไปหาพี่ทองคำอีก แม่อยู่แต่กับแม่มะนาวนะวิ่งไปหาพี่ทองคำด้วย นู่นหาพี่ทองคำด้วย คิดถึงเนาะคิดถึงกัน มา เชียงมา จะไปดูไว้ มาดีไปเอาแม่มะนาวอาบน้ำก่อน ฮะ เอาโอ้ยเขาอยู่ด้วยกันเงินไทยเห็นจ้าง ไปเอาแม่มะนาวกัน อาบน้ำ มา ไอ้เนี่ยขันสกันเขาอยู่ไหน โซลาบี้ น้อยๆนี่บ่ โซลาบี้ โซลาบี้ มา โอ้ยแกะไม่ได้หรอกแกะไม่ได้หรอก แกะไม่ได้หรอกนี่ยางไปหาเบิ้งคอน ยางไปเบิ้งคอนอยู่หันเบิ้ง หันไปหาแนวมาขันกัน มา นู่นอยู่กับพี่ทองคำนะครับผม ไปเบิ้งอยู่เพื่อนเขา บ่รักมะนาวเหรอตัวนี้บ่ฮักมะนาวเหรอตัวนี้ บ่ฮักมะนาวบ่ไปหาพี่ทองคำเลย ไปอยู่กับพี่ทองคำนะครับนู่น พี่ทองคำก็กอดนะ กอดอยู่นั่นแหละ พี่ทองคำก็กอดเนาะ พี่ทองคำก็รักน้องโอ้ยอบอุ่นมากเลย ไม่อยู่กับมะนาวเลยไม่อยู่กับมะนาวเลย ไม่อยู่กับมะนาวเลย อยู่กับพี่ทองคำ แหม พี่ทองคำชนเอาได้ ดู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 กอดกัน พี่ทองคำก็กอด แหม มา มา มาหานาวเร็ว มาหานาวเร็ว มา มาลามา เออ มา มาลามา มา โอ้ยเนาะ ดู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  รักกับพี่ทองคำ ไม่มาหาแม่มะนาวเลย มาถึงนี่ ดูดูดูวิ่ง โอ้ วิ่งไปหาพี่ทองคำก่อน แล้วก็มาหาแม่มะนาว โอ้โห พี่ทองคำ มากอดเขาก่อน เดี๋ยวก็จะพาแม่มะนาวแกะเชือกก่อน แกะโซ่ออกก่อนนะครับผม ถึงจะได้พาแม่มะนาวออกไปกับน้องถุงทองกินหญ้านะครับผม กินหญ้า โอ้ เด็กน้อยเนาะ หาช้างเชือกใหญ่ๆ นะครับผม ก็จะมีความสุขหน่อยบ้าง นู่น ที่นาก็เริ่มหว่านข้าวกันแล้วนะครับผม นู่นนะครับผม ก็ไถเริ่มหว่านกันแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็แม่มะนาวก็ นี่คือบ้านแม่มะนาวนะ ที่จะกว้างหน่อยนะครับผม เพราะว่าอยู่ด้านนอกนะครับ อยู่ในทุ่งนานะครับผม อยู่ในทุ่งนา ก็บรรยากาศก็จะเย็นดีหน่อยนะครับ บรรยากาศก็เย็นๆ หน่อย อากาศดีครับผม ฝากไว้แม่นะครับผม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์นะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกดติดตามช่องพลายถุงทองนะครับผม ครับผม